มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนพายุไต้ฝุ่นหว่ามก๋อ เข้าเวียดนามพรุ่งนี้นะคะ เกษตรกรอีสานและเหนือระวังผลผลิตเสียหายค่ะ กรมอุตุเตือนภัยพายุไต้ฝุ่นหว่ามก๋อกำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามพรุ่งนี้นะคะ เกษตรกรอีสานและเหนือเตรียมป้องกันผลผลิตเสียหายค่ะ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยพายุไต้ฝุ่นหว่ามก๋อ พายุระดับ 5 ฉบับที่ 8 เมื่อเวลา 4 นาฬิการะบุนะคะว่าพายุไต้ฝุ่นหว่ามก๋อ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างออกไปทางด้านตะวันออกของเมืองดานัง ประเทศเวียดนามค่ะ ห่างประมาณ 400 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าที่ละติจูด 15.7 องศาเหนือ ลองติจูด 119 องศาตะวันออก ความเร็วลมนะคะ สูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ซึ่งจะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะคะ จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายน พศ 2563 จึงขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ และขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ 14 พฤศจิกายน พศ 2563 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุจะประกาศอีกครั้งนะคะ ฉบับต่อไปวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลา 11 นาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ